ฮัลโหลพี่กุ้งอยู่ไหนอ่ะ พี่กุ้งว่างมารับหนูไหม พอดีว่าทีมงานมันไกลอ่ะ เดี๋ยวหนูรออยู่ข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
สวัสดีจ้ามาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยจ้า
ขออนุญาตนะคะ ไปส่งหนูที่ทำงานหน่อยค่ะ
ได้เลยได้เลย
คนดีหายแต่คนดีจริงใจหาอยาก คนดีแต่ปากมือถือสากปากถือสิ้น ลอกลวงทำตน18มงกุฎจนเป็นอาชีพ
ฮัลโหลครับแม่
บางคนเหมือนมีดคอยทิมแทงกลีดแทงเรากลางหลัง
เป็นยังไงบ้างครับ ครับช่วงนี้ราคายางไม่ค่อยดีใช่ไหมแม่
ปากดีปลาไทยแต
นั่นแหละแม่ไม่ต้องออกไป่ทำก็ได้นะครับ
น้ำใจ
เดี๋ยวผมหาให้เอง
นั้นเชื่อ
ไอ้เรื่องตรงนี้แม่ควรพักผ่อนบ้าง
ประจบ
ราคายางไม่ค่อยดีครับตอนนี้
รอบรอ คดโกงชี้ชอทำด
ครับเดี๋ยวผมจัดการเองนะแม่ไม่ต้องห่วง
ีสร้างภาพ หน้าวายหลังลอเหมือนนกสองหัวไว้ใจไม่ได้
ครับ
รู้หน้าไม่รู้ใจสุดกาเดได้ใจคนยังไม่
เฮ้ยเพื่อนคิดอะไรอยู่วะ
เฮ้ยไม่เป็นไรคิดอะไรเรื่อยเปื่อย
สุภาษิตสอนเตือน
เฮ้ยอย่าคิดเยอะ
ให้ได้รู้ทัน
กูอ่ะ
คนชั่วใจอัปรี
ก็แค่คนเฮี้ยคนนึงมีดีกว่ามึงก็แค่เรื่องเงินแค่นั้นแหละ
สังคมทุกวันนี้
แต่จริงอ่ะมึงอ่ะมีดีกูทุกอย่างเลย
คนกลายเป็นขี้ลอกกันจนน่ากลัว
ยังไงสู้ๆนะเว้ย
ยุแยงตะแคงรัวคิดแต่เอาเปรียบล้วนแต่เห็นแก่ตัว จิตใจร้อนรัวร้อนรุ่มทั้งตัวเพราะคิดแต่อิจฉา อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจเพื่อนเพื่อนเราเข้าเรือน ทำ
อ่ะเพื่อน
ซ่อนเตือน
มึงเอาไปก่อน
กินบนเรือน
เฮ้ยไม่เป็นไรกูยังไหวอยู่
ที่บนลัง คา
เฮ้ยไม่เป็นไรกูมี ไหนจะทั้งแม่ไหนจะทั้งเมียมึงอีกกูช่วยมึงได้แค่นี้แหละ
ข้าวแดงแกงร้อนยังเลี้ยงไม่เชื่อง
มันจะดีเหรอวะ
เฮ้ยมึงเอาไปก่อนไม่เป็นไร
เหมือนนิทานดังว่
เฮ้ย
ช่วยกัน
า เจ้าหน้าต้องสิ้น
ขอบใจมากเพื่อน
เออไม่เป็นไรเว้ย
ชีวาเพราะความเมตตาไว้ใจงูเห่า
เดี๋ยว เป็นไงมั่ง ไม่มีเวลาให้พี่มั่งเลยเหรอ
ทำไมน้องทำอย่างนี้อ่ะ น้องคบกับเพื่อนพี่อยู่นะ น้องไม่รักเพื่อนพี่แล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่รัก หนูก็เป็นห่วงอนาคตของหนู พี่คิดดูนะไหนจะค่าบ้าน ค่าห้อง ค่ารถ
สุภาษิตสอนเตือนให้ได้รู้ทัน
ค่าเทอม แล้วหนูจะหาจากไหนพี่ยังช่วยมันอยู่เลย
คนชั่วใจอับปลี
พี่เข้าใจแต่มันเพื่อนพี่ยังไงพี่ก็ต้องช่วย
สังคมทุกวันนี้
แล้วไม่คิดว่าทำอย่างเงี้ยเพื่อนพี่จะเสียใจเหรอ
คนกลายเป็นที่ลอกกันจนน่ากลั
แล้วพี่จะให้หนูทำยังไง
โอเคงั้นตามใจน้องแล้วกัน
ยุแยงตะแคงรัวคิดแต่เอาเปรียบล้วนแต่เห็นแก่ตัว จิตใจร้อนรัวร้อนรุ่มทั้งตัวเพราะคิดแต่อิจฉา
ถ้ารู้ว่าคบกับมันแล้วไม่มีอนาคตอ่ะ
สุภาษิตซ่อนเตือนให้ได้รู้ทันคนชั่วใจอัปล
รู้นะว่าทำยังไง ยังไงพี่ก็รออยู่
ี สังคมทุกวันนี้คนกลายเป็นที่โลกกันจนน่ากลัว ยุแยงตะแคงรัวคิดแต่เอาเปรียบล้วนแต่เห็นแก่ตัว จิตใจร้อนรัวร้อนรุ่มทั้งตัวเพราะคิดแต่อิจฉา เคยกินไม่หมดก็กินไม่นานโบราณว่าไว้ อย่าลง
แต่พี่คะถ้าพี่ยังช่วยเหลือมันอยู่เลยถ้าพี่มีพี่แล้วหนูจะทำไงคะ
ลืม อย่าลืมคุณตน บุญคุณ ใหญ่
คะยังไง
อย่ามา
อ้า
อ้าวเฮ้ยว่าไงเพื่อนเอ้าเป็นไงมาไงเนี่ยมากินข้าวเนี่ยเฮ้ยเป็นไงบ้างกินข้าวมายัง
อะไร คิดได้เมื่อใจ ไว้ให้ลองกอก มาขอลงบอก
เฮ้ยเอาเลยกินเลยเราเลี้ยงเองมื้อนี้
ให้โลกยำใจ
จริงเหรอเฮ้ยจริงจัดเลย
ร้องไห้
พี่เป็นพี่ชายที่ดีสำหรับหนู พี่ก็รู้ว่าหนูไม่ใช่ผู้หญิงอย่างนั้น ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้ะ
ถือซะว่าสงสารมันแล้วกัน ปล่อยมันได้ไปทำงานช่วยแม่ช่วยหลานมันดีกว่า
ยุแยงตะแคงรัวคิดแต่เอาเปรียบล้วนแต่เห็นแก่ตัว
อย่าไปขุดเลือดขุดเนื้อมันเลย ถ้ามีอะไรก็มาหาพี่แล้วกันนะ
อยู่กับเขา
จิตใจร้อนรัว
หนูก็ไม่มีอนาคต
ร้อนรุ่มทั้งตัวเพราะคิดแต่อิจฉา
หนูอยู่กับพี่ หนูก็ไม่รู้อนาคตข้างหน้าเป็นยังไง
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจเพื่อนเพื่อนเรา
หนูขอคิดดูก่อนนะ
ได้
เข้าเรือน
ก็แล้วแต่น้องแล้วกัน
คำคมซ่อนเตือนกินบนเรือนขี้บนหลังคา ข้าวแดงแกงร้อนยังเลี้ยงไม่เจืองเมื่อนิทานดังว่า
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่าผู้หญิงหน้าเงินอย่างนั้นมันกูอยากจะเอาเหรอ มึงรู้เปล่าว่ากูหมดเท่าไหร่แล้ว
เจ้าหน้าต้องสิ้นชีวาเพราะความเมตตาไว้ใจ
ที่กูทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้มันออกไปจากชีวิตมึง มึงคิดดูนะเว้ย
งูเห่า
ถ้ามึงยังคบต่อไปอ่ะพ่อแม่มึงจะอยู่ไงแล้วมึงอีก มึงคิดดูดิเนี่ยมึงเชื่อกูปล่อยแม่งไปเถอะ
มึงไม่เป็นกูไม่รู้หรอกเว้ย
สุภาษิตซ่อนเตือนให้ได้รู้ทันคนชั่วใจอัปรี สังคมทุกวันนี้คนกลายเป็นพี่ลอกกันจนน่ากลัว ยุแยงตะแคงรัวคิดแต่เอาเปรียบล้วนแต่เห็นแก่ตัว จิตใจร้อนรัวร้อนรุ่มทั้งตัวเพราะคิดแต่อิจฉา สุภาษิตซ่อนเตือนให้ได้รู้ทันคนชั่วใจอัปรี สังคมทุกวันนี้คนกลายเป็นที่โลกกันจนน่ากลัว ยุแยงตะแคงรัวคิดแต่เอาเปรียบล้วนแต่เห็นแก่ตัว จิตใจร้อนรัวร้อนรุ่มทั้งตัวเพราะคิดแต่อิจฉา เคยกินไม่หมดก็กินไม่นานโบราณว่าไว้ อย่าลงลืมตนอย่าลืมคุณคนบุญคุณยิ่งใหญ่ อย่ามาอะไรคิดได้เมื่อสายควายให้ลองขอ มาขอลงบอกให้ทกยำใจร้องไห้
นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ไง
สุภาษิตซ่อนเตือนให้ได้รู้ทันคนชั่วใจอัปรี สังคมทุกวันนี้คนกลายเป็นพี่โลกกันจนน่ากลัว ยุแยงตะแคงรัวคิดแต่เอาเปรียบล้วนแต่เห็นแก่ตัว จิตใจร้อนรัวร้อนรุ่มทั้งตัวเพราะคิดแต่อิจฉา สุภาษิตซ่อนเตือนให้ได้รู้ทันคนชั่วใจอัปรี สังคมทุกวันนี้คนกลายเป็นพี่โลกกันจนน่ากลัว ยุ